อ่าทุกครั้งก่อนจะอบข้าวเรากดหยุดก่อนหยุดตัวนี้นะ
ครับ
หยุดตัวนี้คือหยุดฉุกเฉินทั้งตัวหยุดดับเลยนะไม่เกี่ยวกันนะตัวนี้ก็เหมือนกันดับเลย เนี่ยดับหมดเลย นะห้ามกดห้ามกดถ้ากดแล้วดับหมดเลย เอาไว้สำหรับหยุดเสียงบางทีบางทีเสียงเตือนเราก็ดูหน้าจอว่ามันขึ้น E อะไรเงี้ยแล้วจำไว้แล้วก็มาดูคู่มือแค่นี้ครับ กดอบแล้วกดอบเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเดี๋ยวรอดูแก๊สติดก่อนเราเข้าไปดูข้างหลัง อ๋อผมลืมบอก <laughs> ตอนแรกก็ให้ติดก่อนใช่ไหมเอ้ยผมเปิดไปแล้ว แค่นี้ ง่ายๆไหม
ต้องตั้งตั้งความชื้นก่อนนะ
นี่ นี่ไงตั้งแล้วเนี่ยเราตั้งที่ข้าวแล้วไงอบมาตรฐานสิบสาม
ตั้งแล้ว ใช่
มันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติเลย
อืม
นอกจากว่าพี่ต้องการเปลี่ยนค่าใหม่ มันเป็นอัตโนมัติเลยไง เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะวัดความชื้นนี่อุณหภูมิขึ้นแล้วสามสองแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวพริกข้าวข้างหลังกันดีกว่า นะฮะ นะจะเขาจะหมุนหน่อยๆเห็นไหม นะครับ นะมันจะหมุนนิดเดียว ตัวนี้มันตั้งได้แต่ผมว่าลองดูว่ามันหมุนปริมาณข้าวที่มันไหลลงมามันเยอะหรือน้อยอะผมไม่แน่ใจอะ อาจจะตั้งลิ้นได้ แต่มันก็ทำงานได้อยู่แต่ข้าวมันเต็มท่อเลย